สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาปักชำโหระพากันดีกว่าค่ะโหระพาที่เราได้มาจะได้มาจากร้านขนมจีนนะคะเพราะว่าถ้าเราไปสั่งทานขนมจีนที่ร้านเอากลับบ้านเขาจะให้เราเลือกผักเองค่ะแม่ค้าให้หยิบผักมาเองเราก็เลยหยิบโหระพามาค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นกิ่งที่เราได้มานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเด็ดใบออกค่ะเพื่อนๆ เด็ดใบออกเลยนะคะเราก็จะได้กิ่งที่เราต้องการปักชำแล้วค่ะประมาณ 4-5 กิ่งค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมน้ำที่จะใช้ปักชำนะคะน้ำที่เราใช้จะเป็นน้ำประปาทั่วไปค่ะ แล้วก็ใส่กิ่งที่เราเด็ดใบออกนะคะ ลงไปในน้ำได้เลยค่ะ มาดูกันอีก7วันนะคะเพื่อนๆครบ7วันแล้วค่ะ รากเริ่มงอกแล้วค่ะเพื่อนๆดึงยากนิดนึงค่ะ นี่ไงรากติดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะบางกิ่งก็จะมีรากยาวออกมาอีกบางกิ่งก็มีรากออกมาหน่อยๆนึงแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปลงในกระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆได้กินผักสดทุกวันเลยค่ะคราวนี้เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะ